ที่วัดป่าเหวไฮ ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ พันเอกจักรพงษ์โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ สี่สิบสี่ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการสนับสนุนจากหลวงพ่อถาวร ฐานวโร เจ้าอาวาสวัดป่าเหวไฮ โดยมีนางสาวสิริกัญญากิจรักษา นายอำเภอศรีธาตุ พร้อมด้วยส่วนราชการ กำลังพลทหาร และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม โดยได้ร่วมกันปลูกต้นกล้ายางนา และพันไม้ชนิดอื่นๆ จำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย ต้น เป็นการเพิ่มพื้นที่ป่า รักษาระบบนิเวศ สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นการช่วยเพิ่มพูนทรัพยากรป่าไม้ ลดสภาวะปัญหาโลกร้อน ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้กับกำลังพลและประชาชน รวมถึงช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนค่ะ ซึ่งจากการที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ทำให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้สึกดีใจ และภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยในการสร้างผืนป่าให้กับชุมชนในครั้งนี้ค่ะ